สวัสดีครับ สวัสดี ตอนสายๆพี่ๆจ๋า FC จ๋า สวัสดีช่วงสายๆนะครับ สายของวัน เช้าวันจันทร์ เช้าสายของวันจันทร์นะครับวันนี้วันจันทร์เนาะ วันทำงานเนาะ นะครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีตอน 4 โมงกว่าเช้าของวันจันทร์นะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวจะพูดเรื่องบางเรื่องให้ฟัง เรื่องลิขสิทธิ์เพลงหรือ การครอบครองนะครับการ เป็นผู้ถือหรืออะไรก็ตามนี่แหละ นะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ <coughs> จากประสบการณ์ตรงนะครับ <coughs> คนที่เคยโดน <coughs> อยู่ในเหตุการณ์นะครับคนที่เคยอยู่ในเหตุการณ์สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ คนที่เคยอยู่ในเหตุการณ์ที่โดนเรื่องลิขสิทธิ์มาแล้วว่ามันคืออะไร ถ้ามันเป็นแบบไหนเนาะนะครับทักทายพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ธีรพงศ์นะครับ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังแล้วก็จะพูดให้เข้าใจตรงกันเผื่อใครที่ยังไม่เข้าใจเรื่องคำว่าลิขสิทธิ์คืออะไร ลิขสิทธิ์เพลงคืออะไร นะครับ แล้วยังไง แบบไหนทำไมถึง อย่างนั้นอย่างนี้อ่ะโอเคจะพูดให้ฟัง นะ คำว่าลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยเราจะไปมองเห็นชอบว่าใครร้องใครอะไรมันไม่มีมันไม่ได้หรอกนะครับ หลายๆครั้งที่เกิดเรื่องเกิดล่ามาได้ฟ้องกันผู้ใดก็สร้างล่ะ นะครับสุดท้ายมันต้องดูว่า นะครับเพลงนั้นน่ะมันเป็นเพลงใคร อยู่ดีอย่าไปมองว่าผู้นั้นผู้นี้เขารังแก เดี๋ยวสิบอกให้ฟังนะครับเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง นะสวัสดีทุกคนนะครับ คำว่าลิขสิทธิ์เพลงนะครับ <coughs> ลิขสิทธิ์เพลงนี่มันต้องแบ่งออกว่าหนึ่ง นะ สมมุติว่านะครับผมอยู่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก นะครับผมเอาไปขับร้องนะตัวผมนี่เอาไปขับร้องแต่ผมอยู่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก ผมได้ร้องแบบไหนผมได้ร้องฟรีปกตินี่แหละ แต่ว่านะครับแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ นะครับ ที่หนุ่มออกจากค่ายเพลงโตเกียวมือใดนั่นแหละเขาต้องมาคุยกับทางค่ายว่า เจ้านายครับหรือบอสครับอะไรก็ตามนะ ผมขอยุติสัญญากับทางค่ายเพราะว่าผมอาจสิไปนู่นนี่นั่นยังกับว่ากันไปแล้วเจ้าปัจที่นี่ เรื่องลิขสิทธิ์เพลงนะครับ สมมติว่ามันจะมีอยู่ว่าอ่ะ ณห้วงเวลาไหนทางบริษัทว่าอนุญาตร้องไปก่อนเด้อไม่เป็นไรให้ร้องไปเลย ร้องฟรีไปเลยนู่นนี่นั่นทำมาหากิน บัดที่นี่ทุกคนอย่าลืมนะว่า เรื่องลิขสิทธิ์เพลงมันจะเกิดขึ้นก็คือหนึ่งด้วยเลยจะบอกให้เลยว่าเรื่องลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยทางค่ายนะครับ ในห้วงหนึ่งหรือช่วงหนึ่งพอเขาทำแพลตฟอร์มอย่างอื่นด้วยหนึ่งแพลตฟอร์ม YouTube สอง อะไรนะ Spotify อะไรก็ตามเนี่ย หรือจุกหรือจุ๊บอะไรก็ตามแหละนะ ถ้าสมมุติว่าเขาจ้างคนเบิงหลังบ้านปุ๊บมันจะมีทีม support ที่เขาเอาไว้คอยเก็บลิขสิทธิ์ต่างๆหมายถึงว่านะครับถ้าเพลงนี้นะครับสมมติว่าผมเอาไปดัดแปลง cover ผมเอาไปลองบนเวทีแล้วมีคนเอาไปลง YouTube ฝ่ายหลังบ้านกลุ่มนี้แหละเขาจะเป็นคนดูแลหลังบ้านทาง YouTube ให้เราเพื่อไปเก็บลิขสิทธิ์ต่างๆด้วยอันนี้เรื่องแพลตฟอร์มออนไลน์เนาะ แล้วมันก็จะมีอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งตาม ร้านที่เปิดเพลง หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอีกอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีอีกอย่างนั้นอีกนะ มันก็ค่อนข้างมีหลายแพลตฟอร์มอยู่เดี๋ยวจะค่อยๆพูดให้ฟังเนาะ แล้วสิค่อยๆบอกให้ฟังว่า แม่ไลฟ์สดอยู่ว่า ของไอ้บ่าวบอก โจได้ปะ เอาคือสิโทรหาโจ บ่เป็นหยังชี้ได้ชี้ได้บ่มีด่านดอก ชี้ไปโหลด แต่ที่นี่นะครับ เรื่องลิขสิทธิ์นี่นะ สมมติว่าในแผ่นถ้าคุณนะต้องให้ผู้ใดกระสร้างสมมติว่า มันจะเป็นอย่างสี่น้ำนะครับ ร้องบนเวที ร้องบนรถแห่ หรือเอาไปขับร้องเนี่ยอยากร้องร้องไปเลยไม่เป็นไร บ่เก็บ โดยมากที่ประกาศได้ว่าบ่เก็บ เอาไปทำโชว์เอาไปทำอะไรได้เลยแต่ว่ามันจะมีการเอาไปเก็บได้ก็คืออีกแบบนึงเลยก็คือโดยมากที่ฮิตกันก็คือบ่มันฮิตดอก ที่เก็บเลยก็คือเนาะถ้าเป็น ค่ายเพลงที่บ่ได้ใหญ่แห้งคืออย่างหมู่ผมเนี่ยแกโตเกียวมิวสิคหรืออีกหลายๆค่ายเพลงที่อยู่ในเครือข่ายที่หูจักกันเนี่ยเขาจะไปเก็บเฉพาะตอนที่เอาลงใน TikTok หรือ เอาลงใน เพจ Facebook YouTube หรือสื่อออนไลน์ต่างๆนั่นแหละเขาสิมีการยื่นไปเก็บ นี่ยังนี่ นะครับเขาสิมี เก็บในก็คือในนี่แหละแพลตฟอร์มซุปออนไลน์เรานี่บัดที่นี่ นะครับ ถ้าแม่นการสมมติว่าผมเนี่ยเอาไปร้องนี่ เทิงห่านนี่ นะครับ อะไรก็ตามนี่โดยมากเขาก็ร้องเขาก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่า แต่ถ้าเอาออกไปซื้อออนไลน์เมื่อไหร่นี่นั่นแหละทำไมเขาถึงมีหลังบ้านที่คอยเก็บลิขสิทธิ์ให้เพราะว่ามันเป็นทรัพย์สินทางปัญญา นะครับที่เรากว่าจะทำให้มันดังได้ กว่าจะปั้นให้มันเกิดได้แต่ละบทเพลงเนี่ยแต่ละคนเนี่ย ซึ่งมันแลกมาด้วยความที่เราต้องจ่ายถูกไหมนะครับต้นทุนมันต้องมีถูกปะครับเป็นอย่างคือต้องไปน้ำเก็บลิขสิทธิ์โดยที่ว่าเก็บมาจากไสล่ะเก็บมาจากนี่แหละอ่ะ เพจ Facebook TikTok แล้วก็ YouTube เป็นหลักนะครับ Spotify หรือจุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาต้องไปเก็บมาจากตรงนี้แหละเพื่อมาอย่างเพื่อเอาทุนหรือว่ากำไรนี่ไม่ให้ทางค่าย อันนี้เป็นเรื่องปกติที่เขาเก็บอยู่แล้วเห็นบ่สมมติว่าหมู่เจ้า เล่นเพลงร้องคาราโอเกะหรืออีหยังที่อัดหรืออีหยังกระซังเนี่ยอยู่ในเพจ Facebook นี่มันสิบอกเลยว่า คลิปนี้มีการแบ่งค่าลิขสิทธิ์ โดยผู้นี้ผู้นี้โดยผู้นี้ผู้นี้มันสิขึ้นบอกหมู่เจ้าเห็นบ่ ที่บอกว่าติดเหลืองติดแดงอย่างต่างๆเนี่ยนะนี่แหละกระส่วนหนึ่งล่ะ นะครับ บัดนี้ เรื่องคนเอาไปร้องทีเนี้ย ผมที่บอกให้ฟัง เรื่องคนที่เอาไปร้องเพลง หมายถึงว่าเพลงของบริษัทได้กระซังที่เอาไปร้องนี่ ซื้อออนไลน์หรืออีหยังกระซังเนี่ย ทุกคนจำเหตุการณ์ที่นะครับพี่ไหมไทยหัวใจศิลป์หรือพี่ไหมไทยใจตะวันเรานี่แหละ ถูกจับเลยบ่ครับเรื่องอะไรเรื่องลิขสิทธิ์เพลงเอาเพลงไปร้อง นะผมบอกให้ฟังนี่อย่าฟ้าว่าโยงไปฟังนั่นฟังนี่อีหยังกระซังนะครับว่าเกี่ยวอันนี้ผมบอกเรื่องกฎกติกาให้ฟัง นะเราไม่พูดถึงบุคคลที่สามนะพี่ๆนะไม่ต้องเม้นนะ มันเสี่ยงอย่าไปเม้นเพราะว่าเขาบอกถึงไผเพียงแต่เรามาพูดเรื่องเป็นกลางๆให้ฟังว่า มันจะมีเรื่องแบบนี้แบบนี้ให้ฟังนะครับอย่าฝ่าเขียนไปอย่างอื่นนะครับอย่าฝ่าเขียนไปอย่างอื่น เนาะ ทีนี้ เรื่องที่คืออย่างของพี่ไหมไทยใจตะวันนะตอนนั้นที่โดนจับ ทุกคนนะจำได้เนาะเหตุการณ์นั้นคือผมก็อยู่บนเวที ผมยังเล่นดนตรีกับพี่ไหมอยู่ นะครับเขาก็จะมีคนที่ฝ่ายลิขสิทธิ์ บุคคล มาจากบริษัทใหญ่เลยนะครับมาปุ๊บอะ อยากฟังเพลง เพลงนี้เพลงนี้เพลงถูกถิ่มที่พัทยา ขอปุ๊บเขาก็ยื่นเงินให้ปั๊บอันนี้คือทิป นะครับปุ๊บเขาก็สิถ่ายรูปปั๊บแล้วเขาก็สิเรียกคอร์ดเสียงไว้ปั๊บ วันนอเวลานอนนั่นละวันวอเวลานอนนั่นละเขาก็สิบันทึกเรียบร้อยปุ๊บเขาสิบุกเขามาหลังงานเลยบอกว่า คุณโดนจับเรื่องร้องเพลงโดยที่ใช้ลิขสิทธิ์โดยที่นะครับเขาสิอ่านให้ฟังเลย นะครับ หน้าห้วงเวลานั้น ทุกคนก็ต้องลิตนศิลปินทุกคนก็ต้องบอกว่า ฝ่าย นะครับบริษัทใหญ่รังแกคนที่ทำมาหากินอย่างงั้นอย่างงี้อย่างงี้งั้นเยอะแยะไปหมด เสียงก็แตกเป็นสองฝั่ง ที่นี่นะครับพี่น้องครับ ด้วยที่มันเกิดเหตุการณ์อย่างสี่นะครับ นะ เราจะไปมองว่าบริษัทหรือ ผู้หลักผู้ใหญ่หรืออะไรก็ตามเนี่ยไปรังแกคนที่เป็นต้นฉบับร้องหรือ การที่นะครับ บุคลากรเดิม ทำไมถึงโดนแบบนี้นะครับมันมีอยู่หลายเหตุผลหลายปัจจัยเติบหนึ่งคือกันนี้ ผมถึงบอกว่า อย่างถ้าตอนนั้นเนาะอันนี้ผมสิบอกว่า detail ลึกๆนะครับเรื่องพี่ไม้นี่ เพราะว่ามันมี detail ลึกลึกมากจริงๆที่ผมก็หูอยู่แต่ว่าบางอันจะไม่หยิบมาพูดเด้อนะครับมาที่นี่ <coughs> พ่อตำรวจเขามาเขาก็สิอ่านหมายฟังว่าเรื่องอะไร ตอนนั้นนะครับพี่ไม้คาบลูกคาบดอกระวัง จะหมดสัญญาพอดี ในระหว่างพี่ไหมเองกับทางGMM เนาะ จะหมดสัญญาพอดีนะห้วงเวลานั้น บัดนี้นะครับพี่ไหมก็เลยว่าอ่ะผมจะยุติบทบาท <coughs> จาก ทาง บริษัทใหญ่เพื่อที่จะ มาอยู่เป็นของตัวเองก็เลยสิบเซ็นสัญญา นะครับ และยังไงทีนี้ วันที่หยุดหรืออะไรก็ตามนะครับมันก็จะมีอีกหนึ่ง ที่นะครับหนึ่งบริษัทเข้ามายื่นข้อเสนอให้ อันนี้อันนั้นอันนี้ที่เนี่ย มันเป็นการเราคุยกันระหว่างผู้หลักผู้ใหญ่หลังบ้านนะเด้แบบนี้ ถ้าคุยกันดีๆโดยที่ไม่มีอะไร นะครับตัวนักร้องเองก็ไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้ว แต่เผอิญว่านะครับ การเจรจามันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดเนาะ มาที่นี่มันก็เลยเกิดการเรื่องอย่าง การจบสัญญาแต่ละบริษัทแล้วทางตัวนักร้องเองต้องคุย แล้วก็ต้องมาเจรจากันให้ชัดอีกรอบหนึ่งแล้วกะที่สำคัญนะครับพี่น้องเด้อ keyword ได้แบบนี้ที่สำคัญนะครับนักร้องคนนั้น ถ้าออกจากจุดนั้นแล้วที่บริยูนบริษัทแล้วนี่ทุกๆปีเขาจะมีการยื่น ขอ นะครับ ขอร้องเพลงหรือขอใช้ลิขสิทธิ์เพลงที่จะเอาไปร้อง นะครับเพื่อเอาไปเฮ็ดงานต่างๆนู่นนี่นั่นเจ้าตัวเองต้องยื่นโนติสเข้าไปทางบริษัทนั้นๆทุกปี ปีต่อปีนะครับ แต่ว่าบางที่มันก็หลายปีเนาะ แต่ว่านั่นก็คือเฮาเองนี่ คือจั่งข่อยนี่ ข่อยต้องว่า อันบอสบิ๊กครับผม อันปีนี้ผมก็ขอใส่อันบทเพลงอันซิมาดาโกย คือเก่าเด้อครับเด้อ สิเฮาก็ยื่นเข้าไป